สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพง สุผู้สุคนครับผม มาพบพ้อกับว่าเป็นคนผู้ให้แง่ที่เก่าครับผม ไปพี่น้องถึงเวลามาพูดคุยกันแต่เมื่อนี้เดินทางมานำคุยไปนำตอนนี้เขากำลังเดินทางมาเปลี่ยนน้ำพี่น้องน้ำกินค่อยหมด ข้อยก็เลยมาเอาหมองเก่าที่ข่อยมาเมื่อนั้นล่ะ ข่อยข่อยมักน้ำตัวนี้เป็นน้ำเกลือแร่พร้อม ก็เลยสิมาเปลี่ยนอยู่หมองเก่าพี่น้อง แต่ก่อนที่ไปเปลี่ยนน้ำเดินทางกันที่คุยเรื่องนี้ครับพี่น้องเขาไปเห็นคอมเมนต์เนาะ อยู่ในช่องสาวลาวเว้าอีสาน อ่า เพิ่นว่าให้เมียข่อยเขาก็ปกป้องน้องมนต์คือเก่าล่ะพี่น้อง ผัวเมียกันเนาะ อ่าเพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นว่า แม่หมอนน่ะเมียนอนอยู่เฮียน เมียนอนเฮียนเอาแล้วก็ขึ้นฮอดเฮียนแล้วก็เมียนอนเฮียนแหละ แล้วก็มีลุงเบิ้ลที่เราก็ต้องไปเบิ่งไปแย่งกับลูกชายเราก็ย้อน เราต้องไปเบิ่งเฮียนเบิ่งซ่านว่าอยู่ดีมีแห้งบ่เฮียนซ่านเป็นแนวใดเราก็อยากเมียล่ะหนึ่งเราคนเฮ็ด YouTube เราก็เห็นว่าน้องมนต์ก็อยู่นั่งอ้นแน่กาหน้าอีก อ้นน้อยอ้นหยังก็พากันแม่น้อยแฟมิลี่ก็อยู่หั่น มันก็ถ่ายคลิปมันก็ หลายผู้หลายคนแล้วก็ย่านว่ามันเดิมๆเราก็เลยอยากมีคอนเทนต์ไปอยู่พ้นไปถ่ายคลิปกับลุงเบิ้ล เรายังก็ต้องมาลงเอ่ยกับน้องมนต์บัดนี้ข่อยงงพี่น้อง มาลงเอ่ยกับน้องมนต์นี่หาว่าน้องมนต์นี่เป็นกาลกินีเฮ็ดให้แม่ทุกข์ใจ บังคับให้แม่หายืมเงินมาให้บ่มีเงินใช้ นู่นนี่นั่นไปกินน้ำแม่ไปแหบแม่ ไปบังคับแม่เอาทองไปจำไปขายเว้าไปพี่น้องเอ้ย เออแม่มอนเราจะจำที่ทองก็เลี้ยงของเราแล้วเกี่ยวกันกับน้องมนต์เนาะ ว่าน้องมนต์นี่บังคับแม่ไปหาจำแฉจำทองเอาเงินมาให้หายืมเพื่อนบ้านหายืมคนมาให้จนว่าเราอุกใจเราเลยหนีไปนอนเฮียนแล้วบัดนี้ไปนอนหอเอียงว่าได้พี่น้องเว้าไป มันเกี่ยวกันครับน้องมนต์เราอยากไปเฮ็ดคอนเทนต์ผู้เจ้าเข้าใจว่าการทำ YouTube การเฮ็ด YouTube ก็ล้วนถ้าอยากไปหาเฮ็ดคอนทอกคอนเทนต์เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งแปลกๆพี่น้องก็สิได้ตื่นเต้นแม่นบ่ล่ะพี่น้อง มันเกี่ยวหยังกันไม่ยังไม่ยังบ่ยังก็อย่ามาลงเอ่ยกันแต่กับน้องมนต์หลายพี่น้อง อืมจังซี่มันก็สิจบสิ้นเป็นเนาะวันนึงก็มีแต่บอกให้น้องมนต์ว่า น้องมนต์ตอบโต้คนบ่จบบ่สิ้นโน่นนี่นั่น หาบ่ให้ผู้นั้นผู้นี้ มาที่ยังซี่แหละเลี้ยงว่าเป็นเลี้ยงก็มาคอมเมนต์มาแสดงก้าวว่าให้เล่าแสดงความคิดเห็นล่ะ ข้อยเห็นแล้วข้อยก็ยังคิดว่า มันแบบว่าเป็นธรรมกับน้องมนต์นะนะพี่น้องนะ มันเป็นความรู้สึกว่า เป็นการใส่ร้ายเล่าเป็นการเห็นคนรณรงค์เห็นช่องอื่นที่ แบบโจมตีครอบครัวผู้ข่อย เห็นคนอื่นบ่ให้ผู้ข่อยแล้วน้องมนต์เราไปเป็นคน ปากไว้มือไว้ แล้วก็เลยฉวยโอกาสมาด่าเราเห็นคนอื่นช่องอื่นก็ด่าได้อยู่ช่องอื่นนางด่าค่ะกูก็อยากด่าจังซี่ด่าแต่ช่องอื่นผู้ข่อยบ่ไปสนใจดอกแต่กันมาพิมพ์ในช่องครอบครัวผู้ข่อยเพราะว่าพิมพ์ในช่องอ้นใหญ่ช่องกาหน้าช่องแม่หมอนช่องไผ อันมาเกี่ยวกับผู้ข่อยผู้ข่อยก็ตอบได้คือเก่าพี่น้องบ่ได้เกี่ยว อ่าในเนื้อมันบ่แม่นความจริง อย่าไปประโนแล้วก็มากดไลค์กัน สังคมที่เขาเจ้าเพิ่งเข้ามาใหม่หรือว่า คนอีกกลุ่มนึงคนก็อาจสิสิเสียได้กันนะว่าปกป้องตัวเองพี่น้องเลย อันมาบอกว่าสาวมนนี่เฮ็ดให้แม่หมอนต้องกุ้มใจเป็นบาปเป็นกรรม เฮ็ดให้แม่นี่เฒ่าแล้วต้องไปหายืมเงินคนจนว่าต้องได้ แล่นหนีแม่นอนเฮียนย้อนว่าหนีจาก อ่านางมนโอ้ยแบบนี้ก็สั่งเว้าเนาะข้อยก็เหลือตนเมียข้อย มาเล่าเสียตุลาตุลังเราแล้วก็สิมาดอก เราเป็นหยังเราก็จังสิไปหายาก ตั้งตั้งแต่น้องมนไปอยู่หันข้อยก็เห็น ซื้อนั่นซื้อนี่มากินมาฉลองมาหยังกันกินดี บัดข่อยว่าว่า เอฟ ซี น้องมนก็มีคนที่หักเรา เขาก็ฝากเงินให้เราบ่หลายดอกพันหนึ่งห้าร้อยสี่ร้อย พันหนึ่งสองพัน ให้เราไปซื้อเป็ดซื้อเบียร์ซื้อหยังสู้น้องสู้แม่กิน มันจังซี่ล่ะคือบ่ย่องเราเน่ข่อยก็เว้าแล้วเว้าอีก แต่มันยังก็ต้องมาหาเจาะประเด็นเว้าว่าบังเอิญกับแม่หมอนเราก็อยากมีเฮ็ดคอนเทนต์อยู่เฮียน บัดมาวายเล่านี้น้องมน ต้องไปอัน อันข่อยว่ามันคนบ่มักล่ะมันหาเลี้ยงเว้าใส่ซื่อพี่น้อง เอาคันสิเว้าของซั่นอีหลีคันว่าฮักแม่หมอนเนาะเมื่อเช้าก็เห็นแม่หมอนได้เฮ็ดคลิปมา บัดแม่หมอนไปอยู่เฮียนกับกับไปด่ามาเล่าเลี้ยงลุงเบิ้นบัดแม่เห็นบ่แสดงว่ากลุ่มพวกนี้ เอฟ ซี ตัวยงมันบ่ได้ฮักหมู่เฮาดอกพี่น้อง มันสร้างเรื่องสร้างเล่ามัน หาประเด็นมาเว้าแต่ละมือพอได้ คันที่เว้าง่ายๆจะหา เฮ็ด YouTube นำครอบครัวผู้ข่อยเขาเว้าซื่อซะ เอากันว่าว่าอีน อันข้างโคกเฮ็ดให้แม่ต้องเรียนเมียเฮียนเมียซ่านเฮ็ดให้แม่ต้องเรียนเมียนอนเฮียนหอเอียง แล้ววันนี้คือไปด่ามาแม่หมอนเลี้ยงลุงเบิ้นว่าลุงเบิ้นบ่เอาไหน ว่ามาเกาะแม่กินบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานลุงเบิ้นเราขยันเด้อเราเฮ็ดการเกษตรเราดด เป็นสร้างนั่นสร้างนี่คนเอาพัดลมมาเล่าซ่อมมาเอาหม้อไส้มาเล่าซ่อมเราก็ได้เงินใช้อยู่เด้อแต่เราบ่ได้ถ่ายคลิปเราบ่ได้เฮ็ดโซเชียลเนาะ เนี่ยคนบ่รู้ก็เว้าไปใส่ร้ายไปพี่น้อง ลุงเบิ้นน่ะเราเป็นหมดเด้ ไฟฟ้าก่อสร้างซ่อมรถมอไซค์เราเป็นหมดนะบ่เว้นสิบอกให้ มันจังไปด่ามาอันนั้นว่าเกี่ยวกับลุงเบิ้นบาดนี้เออมันคือจังกันมาฮักแม่หมอนน่ะคือจังไปสร้างความ ปวดหัวให้แม่หมอนอีกบัดนี้เนาะ เนี่ยให้พี่น้องคิดเบิ่งว่า ป่วนหมดสุคน คือยังป่วนนางม่นล่ะอย่าให้ให้มันอยู่ลาวอย่าให้มันกลับมาหาบ่าวเพชรนะ อ่าข้าวนึงก็ว่ารีบมันกลับมารีบมันกลับมามันไปหากินบ้านคนเห็นปะบ่มีแนวสิเว้าเว้าไปว่ายักเนี่ยอยู่ยักเยไปพี่น้องบัดนี้บัดแม่หมอนเมียนอนเฮียนก็หาว่าเป็นย้อนน้องม่นบังคับไปหายืมเงินจำท้อง จนว่าแม่อุกใจว่าเป็นตาอยู่เล่นเล่นเรียนเมียเฮียน เพื่อไปนอนที่หอเอียง แล้วบัดนี้มันไปด่ามาแล้วว่าเลี้ยงลุงเบิ้นบัดเราไปอยู่พุ่นมาเนี่ยสามารถสร้างความ วุ่นวายกับครอบครัวผู้ข่อยขนาดเลยพี่น้อง เอออันนี้ข่อยบ่ได้เว้า เหมารวมเห็นเด้อข่อยเว้าเฉพาะคนที่พิมพ์มาข่อยเห็นแม่หมอนมื้อเช้าแล้วก็สิ ผู้เฒ่าแล้วก็สิเครียดอยู่แล้วเราจัง อ่า ออกมาตอบโต้เนาะมันก็เป็นสิทธิ์ของเราอันนั้นเนาะคนเว้าให้ลุงเบิ้ลลุงเบิ้ลกับลูกชายแล้วเนาะลุงเบิ้ลจริงๆเราเก่งนะ เท่าที่คอยไปเห็นนี่ซ่อมมอไซค์เราลื้อเครื่องผ้าเครื่องเป็นหมดเด้เอาพี่น้องก็ฮอดมองเปลี่ยนน้ำแล้วก็เปลี่ยนน้ำก่อนเด้อบัดนี้เด้อ นี่ใส่ตะกร้ามาเลย หยอดเหรียญสิบไปก่อนเลย หยอดไปสิบเจ็ดสิบแปดบาทแล้วพี่น้องแม่นบอก เออสิบเจ็ดสิบแปดบาทแล้ว เพื่อว่านี่แล้วอีกเนี่ย ส่วนถังนะก็ค่อยล่างมาแต่เฮียนแล้วไป จริงๆแล้วมันก็ซ้ำกันครับ ซ้ำกับห่อไปเปลี่ยนเอาน้ำเพลินอยู่ร้านนะแต่ว่า ก็อยากได้แบบนี้น้ำดื่มแร่ธาตุบริสุทธิ์พี่น้อง ครั้งนี้ก็ประมาณเกือบสิบสิบเอ็ดสิบสองบาทประมาณนั้น อืม มองนี่คอยตะกี้คอยเคยมาเซาอยู่นี่แล้วคอยจำได้ คอยเคยมาเซาอยู่บ้านอยู่นี่นะแล้วมันดีก็เลยขึ้นพ่อก็เลยมาเอาพี่น้อง เอาอันนี้ก็จะเต็มแล้วพี่น้องเตรียมใส่ แต่มันเต็มคักๆเลย ก็ประมาณสิบสามสิบสี่บาทเลย คุณนั่งคอยนั่งได้นานรถคอยมาลงคุณนายคอยนะ ใช่แล้วใช่แล้วพี่น้อง เอาตะกร้ามาใส่มันยังไงตะกร้าใส่ไปเลย สำบาย เหลือสามบาทเอาเหลือสามบาท จะได้บ่ อีกสองอันเหลือสามบาท เออยังบาทหนึ่งที่เรา คำนวณผิดไปบาทหนึ่ง เหลือบาทหนึ่งแล้วก็เลี้ยมหาขวดเลี้ยมใส่ จะได้ พี่น้องเอ้ย บาทหนึ่งพี่น้อง ว่าแมันมันล่มมันก็ล่มอยู่ในนี่มันก็ยังมาพวกเหี้ยใช่ไหม โอเค ไปพี่น้อง มาหอดแล้วพี่น้อง น้ำมีความสำคัญกับชีวิตมาก ก็เหมือนคนเราต้องมีน้ำใสน้ำใจต่อกันนะพี่น้องเนาะ อ่ะวันนี้ก็อย่าขอตู้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปก่อนเด้อครับ เด้อสวัสดีครับ